ฉันกับสามีของฉัน เรารู้จักกันจากการแนะนำของผู้ใหญ่ เออคือว่า ฉันเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าของฉัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวก
เรื่องนั้นผมไม่มีปัญหาหรอกครับ ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้คุณว่างไหมครับ ผมอยากจะเลี้ยงข้าวคุณสักหน่อยนะ
พรุ่งนี้ฉัน
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่างอ่ะไม่เป็นไรหรอกนะครับเราเปลี่ยนไปเป็นวันอื่นก็ได้
ดูเหมือนเขามีความสุขมากเวลาที่อยู่กับฉัน แต่ว่าฉันรู้สึกว่าตัวเองถึงวัยที่ต้องแต่งงานแล้วแค่นั้นเอง
ที่รักครับรอผมแป๊บหนึ่งนะครับผมทำอาหารเช้ามาให้คุณด้วยครับนี่แล้วก็ยังมีน้ำผลไม้เดี๋ยวคุณไปที่บริษัทอย่าลืมทานด้วยนะครับวันนี้ผมดูพยากรณ์อากาศฝนน่าจะตกแน่เลยคุณพกร่มไปด้วยนะ
ค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ
คุณครับเอ่อวันนี้เป็นวันเกิดของผม ผมคิดว่าอยากจะชวนครอบครัวของเรามาสังสรรค์ด้วยกันสักหน่อย ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราไป
แต่ว่าฉันต้องอยู่ทำโอทีที่บริษัท ฉันลางานไม่ได้
ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ คุณทำงานของคุณก่อนเถอะ งั้นถ้าคืนนี้คุณเลิกงานแล้ว ผมไปรับคุณนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว ฉันแค่คิดว่าเราสองคนต่างใช้ชีวิตตามปกติ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะดีกับฉันมากขนาดนี้
นี่คุณจะไปคนเดียวเหรอ ผมไม่วางใจหรอกนะ เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวผมขับรถไปส่งคุณเองนะครับ
ค่ะ
ใส่ข้างหนึ่งนะ ไปเราไปกันเถอะครับ ที่รักครับ วันนี้อากาศข้างนอกค่อนข้างหนาวมากเลย คุณรีบใส่เสื้อก่อนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะผมกลัวว่าคุณจะเป็นหวัดไปซะก่อน นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เวลาคุณขึ้นลงบันไดอ่ะก็ต้องดูให้ดีๆก่อน แล้วก็ต้องระวังให้มากๆด้วยนะครับ
ค่ะ คุณจะตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า ฉันรู้แล้วค่ะ
ครับไปคุณรีบไปเถอะ
แล้วก็มาถึงตอนที่เรามีลูกด้วยกัน เขาดูแลและเอาใจใส่ฉันมากกว่าเดิม
ที่รัก คุณนอนต่อนะครับ เดี๋ยวผมไปดูลูกเอง
เดี๋ยวฉันไปเองค่ะ พรุ่งนี้เช้าคุณต้องตื่นไปทำงานอยู่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไปดูลูกแป๊บเดียวไม่ทำให้ผมเสียเวลานอนอะไรหรอก คุณรีบนอนเถอะนะ
หลังๆมามีช่วงหนึ่ง ฉันรู้สึกว่าตัวเองนิสัยไม่ดีเลย อารมณ์ก็ร้ายมาก
ที่รักครับ
เรียกทำไม
คุณเป็นอะไรเหรอครับ นี่ครับ สุขสันต์วันครบรอบวันแต่งงานของเรานะครับ
เออ ฉันลืมไปเลย วันนี้เป็นวันครบรอบห้าปีงานแต่งงานของเรา
แล้วก็ยังมีนี่ด้วยนะครับ ผมตั้งใจซื้อมาให้คุณเลยนะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นครีมบำรุงหน้าครับ ผมรู้ว่าช่วงนี้คุณต้องดูแลลูก เวลาที่จะได้นอนก็ค่อนข้างน้อย แล้วผมก็เห็นว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะว่าคุณนอนไม่อิ่ม คุณดูสิ ขอบตาของคุณก็ดำไปหมดแล้ว แถมยังมีฝ้า มีกระขึ้นมาอีก ผมเข้าใจนะครับ ว่าผู้หญิงทุกคนถ้าหากมีลูกแล้ว สิ่งเหล่านี้ผู้หญิงทุกคนจะต้องเผชิญ ผมก็เลยตั้งใจซื้อครีมบำรุงพวกนี้มาให้คุณได้ใช้ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อไปถ้าคุณรู้สึกไม่ดีอะไร หรือว่าหงุดหงิดอะไรขึ้นมา คุณก็มาพูดคุยระบายกับผมได้เลยนะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียว ผมพร้อมรับฟังคุณเสมอ
ค่ะ พี่ฟ้า
ที่รักนี่คุณมาได้ไงครับเนี่ย
ทำไมล่ะคะ เวลาฉันเลิกงานคุณก็ไปรับฉันตลอด ถึงเวลาคุณเลิกงานแล้ว ฉันมารับคุณบ้างไม่ได้เหรอ
ได้สิครับ แบบนี้ผมต้องดีใจมากๆสิถึงจะถูก เรากลับบ้านเรากันเถอะ
ค่ะ ใครบอกว่าแต่งงานก่อนแล้วค่อยสร้างความรักมันจะไม่มีความสุข ฉันว่ามันก็ไม่แน่นอนเสมอไปหรอกนะ ถ้าเกิดเราได้เจอคนที่รักเราจริงๆ คอยดูแลเรา คอยเอาใจใส่เรา และพร้อมที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปพร้อมกับเรา แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว